อ่าโอเค อ่ะเป็นไงบ้างคะเด็กๆวันนี้ถือว่าเป็นการออกงานครั้งใหญ่ครั้งแรกเนาะเป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็รู้สึกดีใจมาก
เต้นมาก
แล้วก็ ตั้งแต่รู้ว่าเราได้มาออกงาน แพรว Charity นี่ก็คือรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็เตรียมตัวหลายอย่างไม่ว่าจะเรื่องร้องเพลงหรือว่าชุดอะไรต่างๆ ก็ ภูมิใจด้วยครับที่ได้มาออกงานเนี่ยแล้วก็เป็นงานการกุศลด้วย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแพรวแล้วก็พี่ๆทีมงานรวมถึงพี่แฟนคลับทุกคนที่มาหาในวันนี้ครับ
ตื่นเต้นไหมคะได้เจอแฟนคลับเยอะ
ตื่นเต้นมากครับมัน
โอ้
เต้นมากเลยครับ
เป็นการขึ้นเวทีร้องเพลงครั้งที่สองแต่ว่าครั้งนี้คือคนเยอะมากจนพวกเรา
ครั้งแรก
ต้องบอกว่า
ครั้งแรกที่มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้
ใช่ ใช่ครับ
เสียงสั่นเลยผมผมสูดยาดมอยู่หลังเวที
ใช่ครับ
อย่างอย่างเมื่อกี้เองก็มีแฟนคลับตัวยงเนาะแบบช่วยบริจาคถึงหนึ่งหมื่นบาทในการที่ได้พูดคุยบอกรักเรารู้สึกยังไงบ้างคะกับความทุ่มเทของแฟนคลับ
ก็ จริงๆคืออยากรู้สึกว่าขอบคุณครับขอบคุณที่ช่วยร่วมบริจาคช่วยทำบุญร่วมกันนะครับผมก็ จริงๆคือขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ได้ร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้เนาะก็ดีใจมากครับที่ได้เจอทุกคนในวันนี้แล้วก็
ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็หวังว่าเราจะเป็นพลังเล็กๆในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจในครั้งนี้ครับ
ครับผม
อย่างน้องๆเองมีเตรียมอะไรมาแบบประมูลไหม
อืมเหมือนครั้งนี้อาจจะเป็นอยากมาร่วมร่วมงานมากกว่าครับเป็นมาร้องเพลงให้คนดูฟังแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาทำบุญมากกว่าครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะเชิญชวนหน่อยค่ะใครหลายๆคนที่อยากจะร่วมในส่วน
ครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากบริจาคสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจนะครับสามารถซื้ออ่าบริจาคได้รอบงานเลยครับหรือว่า
อ่าแล้วก็ยังสามารถเอ่อส่งดาวครับในแฟนเพจของ Facebook ได้เหมือนกันครับแพรว Charity ครับ
ครับผม
แล้วก็ <laughs> นอกนอกจากนี้ก็คือเอ่อ ทุกคนครับไหนๆก็ทุกคนชอบดูซีรีส์รักแล้วใช่ไหมครับก็มันเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเนาะก็
ใช่
อยากให้ทุกคนรักในการทำบุญในครั้งนี้เหมือนที่รักพวกเราแล้วก็รักซีรีส์ของเราด้วยนะครับ
ใช่ครับได้ครับ
ฝากด้วยครับ
อยากให้พูดถึง feedback ซีรีส์เป็นไงบ้างตอนล่าสุด
ซีรีส์หน่อย
อ๋อ
ค่อนข้างที่จะแบบว่า
อ่า
ต้องบอกว่า
uncut และ uncut อีกอ่ะ
ดี อ่า แบบ
เราต้องบอกว่าต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วกันนะครับผมที่ให้การต้อนรับพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยอย่างอบอุ่นมากๆเลยต้องขอบคุณแฟนๆซีรีส์วายแล้วก็แฟนๆนิยายทุกคนมากๆครับ ก็ อ่า อี พี ล่าสุด เอ็น ซี ไอ้แบบผมรู้สึกว่าตอนผมดูเองนะ ขาผมมันตะคริวขึ้นเลยก็คือแบบโอ้โหสุดสุดยอดมากคือแบบ
เออ
คือเราก็ทำเต็มที่ที่สุดนะครับในในใน part ของเราเรา เต็มที่กับมันเราพยายามกับมันให้ถึงที่สุดเพื่อที่ให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดออกมาให้ทุกคนได้ชมกัน
อันนี้ถ่ายนานมาซีนนี้
ประมาณอ่าจริงๆคือซีนนี้เราถ่ายกัน เราถ่ายกัน take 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 เดียวครับแต่ว่าเราคุยกันว่าเราคืออยากให้ภาพมันออกมาดีที่สุดเราอยากให้ภาพมันออกมาดีที่สุดเราเลยรู้สึกว่า เราไม่มีอะไรปิดกั้นกันเราปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติที่เราปล่อยให้มันเป็น
ปล่อยไปตาม
เขินกันไหมลูก
ก็
จริงๆต้องยอมรับว่าแรก
ถามว่าเขินไหม
ๆ ก็มีบ้างครับผมแต่ว่าด้วยเอ่อเราก็เต็มที่กับณตอนนั้นก็คือปล่อยไปแบบตาม feeling ณตอนนั้นเลย ก็คือทำมันออกมาให้มันดีที่สุด
จริงๆใครเขินใครคู่เราก่อนคู่นั้นเตรียมคำตอบนะ
ได้ครับ
น่าจะเป็นผมเขินกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะผมรู้สึกว่าอ่าในการแสดงไม่ว่าจะเป็น love scene หรือว่าจะเป็นซีนใดๆอะครับผมรู้สึกว่าผมเอา inner ข้างในแบบเข้าใจตัวละครว่าตัวละครนั้นอาจจะรู้สึกยังไงแล้วก็แสดงมันออกมาสื่อมันออกมาให้ทุกคนได้รับชม
ได้
ตอนนั้นคือเป็นพี่พายุเต็มที่เลยหรือว่า
ก็
เป็นเราด้วย
<laughs> ก็เอาจริงๆคือเราเป็นพี่พายุอย่างเต็มที่แหละครับเราก็ add ความ character พายุเนาะ add ความเข้าใจ add ความใส่ใจครับผม
จากนี้มันจะหนักกว่านี้มั้ย
บอกเลยว่า
อ่าเอางี้ดีกว่า
สะกิดกันแล้วว่า
เราปล่อยมา สี่ อี พี แล้ว เข้มข้นทุก อี พี ใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้ต้องถามทุกคนว่าเข้มข้นขึ้นไหม อี พี ต่อต่อไป
ก็จะทวีคูณ
ความเข้มข้นขึ้นแน่นอน
แน่นอนครับผม
นะครับผม
ไม่ได้โฆษณาเกินจริงใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่โฆษณาแล้วกันเอางี้ไม่ได้ให้คาดหวังนะ
ไม่เกินจริงแน่นอนครับผม
แต่ก็ตั้งตารอได้นะครับผมเพราะพวกเราพวกเราทุกคนเต็มที่จริงๆ
อ่า
อ่ะอ่ะถัดไปคู่เราสองคน
อ่า
ครับก็
เอ็นซี เมื่อไหร่
ก็เดี๋ยว อี พี แปดครับ
อืมบอกอุ้ยบอกบอกแค่นี้ครับ
ประมาณนั้น
เพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นจาก trailer ของคู่ผม่แล้วก็ต่อเป็นเรื่องราวที่ต่อจากคู่ของพายุกับวาเลนครับ
ใช
ก็จะต่อของคู่ผมเลย
ใช่ครับ แต่ก็ไม่อยากให้พลาด อี พี หนึ่งถึงเจ็ด เหมือนกัน เพราะว่าพี่อภาก็จะปล่อยแบบปริศนาไว้เล็กๆน้อยๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามทุกอี
ใช่
พี เลยครับ
ใช่ครับ
อืมถ้าไปอี พี แปดเราสามารถจะไฟกับเขาได้ไหมถ้า
อ่
อ
อ่ะ
ต้องขิง
า
อันนี้
กันอ่ะ
่า
ต้องให้ผู้ชมเป็นคนตัดสินแล้วล่ะครับ
ใช
อ่ะ
ใช่
่
แล้วเราเล่นเล่นเองเรารู้สึกยังไงอ่ะ
ครับ
โอ้
โอ้
เหมือนเหมือนคู่เราจะเริ่มถ่าย เอ็น ซี กันก่อนครับ ก็เลย
อ๋อ
เอาจริงเราถ่ายกันครั้งแรกตอนถ่าย pilot รอบนั้นตื่นเต้นมาก แต่พอเหมือนเป็นเปิดกองจริงแล้วอย่างเงี้ย ก็ไม่ตื่นเต้นกันแล้ว ก็เต็มที่แล้วก็คุยกันเยอะมาก เพื่อให้มันออกเป็นภาพที่ดีที่สุด
ใช่
พอเราถ่ายเสร็จเราสามารถขิงคู่นี้ก็ได้ไหมพายุเลน
ใช่ครับ อืมอ่าไม่เป็น feel แบบว่าคู่เนี้ยเขามารักใสๆน่ารัก
ไม่ใส่นะ
ไม่ใส่อยู่ครับ
<laughs> แต่คู่เนี้ยอามาแบบรัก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 แบบหวานหวานแต่ของผมเนี่ยจะมาเป็น feel แบบแสบแสบแซบแล้วก็ทุกคนน่าจะแบบร้องว่าโอ้โห
อืม โอ้
อย่างนี้ดีกว่าเอาแค่นี้ดีกว่า
เอาไงงี้ครับ ถ้าทุกคนดู อี พี แปด ปุ๊บ น้องสกายที่ทุกคนเห็น หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ย จะเปลี่ยนไปทันที
อ่าแค่นี้พอ
อ่าสวัสดีครับ
อ๋อคือแปดเป็นต้นไปคือมุมมืดเลย
ก็
มุม dark
อืม
น่ารัก น่ารักน่ารัก
บอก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 แค่ว่าได้ได้รู้จักสกายมากขึ้นดีกว่า
อ่า
อ่ะให้ฝากติดตามของเราก่อน
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมบรรยากาศรัก
ครับผม
The Series ครับผม on air ทุกวันพฤหัสบดีนะครับผมเวลาห้าทุ่มตรงที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับหรือ
ครับผมสำหรับใครที่ดูไม่ทันก็สามารถรับชมย้อนหลังแบบ uncut ได้นะครับผมที่แอปพลิเคชัน iQIYI หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปเลยนะครับผม
ใช่ครับรวมถึงฝากเพลงของพวกเราทั้งสามทั้งสี่คนด้วยนะครับปล่อยไปแล้วสามเพลงที่ร้องไปเมื่อกี้นะครับก็ไปสามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับรวมถึงยังสามารถรับชม เอ็ม วี เนอะได้ที่ YouTube มี ไม วาย Music ครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ก็ใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวของเราทั้ง สี่ คน รวมถึงบรรยากาศรักกับซีรีส์นะครับ ฝากติดตามที่ทุก อ่าแพลตฟอร์มเลยใน MIUI Official ครับ
ใช่ครับ ก็ฝากพวกเราทั้ง สี่ คนกับบรรยากาศรัก The Series ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ด้วยนะคะด้วยนะครับ